เรื่องย่อซีรีส์เกาหลี A Good Day to Be a Dog เรื่องราวของฮันแฮนา หญิงสาวที่จะกลายร่างเป็นสุนัขนะครับในทุกๆคืน หากเขาไปจูบกับเพศตรงข้าม นั่นเป็นคำสาปประจำตระกูลนะครับ ที่ถูกตกทอดนะครับมาจากรุ่นสู่รุ่น วันหนึ่งนะครับ เธอดันไปจูบกับจินซอวอนครูสอนคณิตเข้า ทางเดียวที่จะแก้คำสาปได้คือเธอต้องไปจูบเขาอีกครั้งในร่างสุนัข แต่เขานะครับกลับเป็นคนที่กลัวสุนัขขั้นสุดเพราะมีอดีตฝังใจจนกลัวขึ้นสมอง โดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับสร้างมาจากเว็บตูนชื่อเดียวกัน เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้น่ารักสดใสแน่นอน ได้นักแสดงดอกไม้นะครับมาเป็นนักแสดงนำของเรื่องชาอึนอูแอสโทรับบทเป็นจินซอวอนครูสอนคณิตนะครับที่กลัวสุนัขขั้นสุด พักกยูยอง รับบทเป็นฮันแฮนา หญิงสาวที่ต้องคำสาปประจำตระกูล และอีฮยอนอู รับบทเป็นอีโบกยอม เทพแห่งขุนเขานะครับที่ซ่อนคมมีดไว้ใต้รอยยิ้ม เตรียมลุ้นเอาใจช่วยนะครับให้ฮันแฮนาถอนคำสาปกันด้วยกับ A Good Day to Be a Dog on air ตอนแรกนะครับในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่แอป VIU กันได้เลย
ลาโลภดูทุกเรื่อง